สวัสดีสวีดัตท่านผู้ชมด้วยนะครับผมครอบครัวผมกำลังคุยอยู่เออ วันนี้นะครับผมผมจะมาสอน สอนเอาดาบเซเบอร์นะจ๊ะนะจ๋านะฮะ ก่อนแรกให้เราไปที่เกาะ นี่นะฮะเกาะที่ผมชี้อยู่อะชี้อยู่เนี่ยฮะชี้อยู่ ไปกันเลย โอเคนะครับผมมาถึงเกาะแล้วนะครับผม นี่เกาะนี้เลยนะครับท่านผู้ชมบอสก็จะเกิดอยู่เกาะนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นดาบมาเดี๋ยวขึ้น ตัวดาบมาให้ดูนะครับผม นี่ครับตัวดาบนะครับผม โอกาส drop ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม ก็มา test skill หน่อยนะครับผม skill แรกก็จะเป็น skill เรียกมังกรมา อ่ะถ้าใครตีแชง คูดก็จะเห็น skill เนี่ยก็จะเห็น skill นี้บ่อยๆ skill ที่สอง ก็ นี่นะฮะเป็น skill ดาบศักดิ์สิทธิ์เนาะ ก็สำหรับ สำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้แหละนะครับท่านผู้ชมก็ รักไก่